ตอบมากไม่ได้เดี๋ยวหาว่าผมมาเปิดไพ่หมดเวลาเราสู้คดีกันเนี่ยเราไม่บอกกันล่วงหน้าหรอกผมจะบอกว่าผมค่อนข้างจะขอบคุณคุณธีรยุทธ์ที่เอาคดีนี้ฟ้องปกติเนี่ยผมไม่สามารถไปเรียกให้ศาลสั่งให้คุณไพบูลย์หรือ ให้คุณประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับมาเปิดเผยข้อมูลในศาลได้หรอกคุณโกหกในศาลนี่คุณเข้าคุกนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมไว้เลยนะคุณธีรยุทธ์คุณกำลังจะชักศึกเข้าบ้านคุณกำลังจะทำให้พรรคการเมืองซึ่งกำลังระส่ำระสายยิ่งปั่นป่วนกันเข้าไปใหญ่นะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอาล่ะผมใช้สิทธิ์โดยสุจริตครับผมติติงคุณได้เดี๋ยวผมจะไลน์ไปหาคุณธีรยุทธ์เลยนะประกาศกลางรายการเลยนะเพราะตอนนี้คุณธีรยุทธ์เขาเป็นฝ่ายฟ้องผมใช่ผมก็เลยรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรเดี๋ยวผมทักทายไปเลยความจริงผมกับคุณธีรยุทธ์เนี่ยความจริงเราไม่ควรจะมีอะไรมาทะเลาะกันเลยนะแต่สิ่งที่คุณธีรยุทธ์กำลังทำเนี่ยมันดันไปกระทบต่อผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้า <laughs> ผมไม่รู้ว่าท่านไหนอายุสักเท่าไหร่ถ้าท่านอายุ20ท่านอาจจะเพิ่งมารู้จักผมตอนนี้แต่ตอนผมอายุ20ต้นๆเนี่ยผมก็สร้างแต่ตอนนั้นนะครับสมัยที่มีม็อบมีอะไรเนี่ยผมก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกคน แล้ววิพากษ์วิจารณ์จนเขาส่งรถทหารฮัมวี่มาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยผมก็ไม่กลัวนะแต่ผมกำลังมองว่าองค์กรสถาบันทางการเมืองเช่นพรรคการเมืองเนี่ยท่านไม่ต้องไปลงไปเล่นไปคลุกฝุ่นกับคุณธีรยุทธ์หรอกนะครับคุณธีรยุทธ์เนี่ยควรจะถูกสื่อแบล็คลิสต์เลยว่าคนคนนี้เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องไปร้องศาลนะครับแล้วไม่ต้องไปหลงกลเขานะเขาพยายามจะทำตัวพูดจาเรียบร้อยดูเจียมเจียมน่าสงสารมันคือการเล่นละครเพราะคุณไปดูผลงานที่เขาทำมาเนี่ยมันฟ้องคดีเอาประเด็นทางการเมืองมาทำให้เกิดประโยชน์และนักการเมืองที่เคยใช้งานคุณธีรยุทธ์เป็นใครก็ก๊กเดียวกันทั้งนั้นฝ่ายเดียวกันนั้นแต่วันนี้ก๊กนั้นเริ่มแตกแล้วนะครับสมาชิกคนหนึ่งก็เข้าคุกไปแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยแล้วบอกว่าฉันไม่ได้เป็นรองโฆษกพรรคแล้ว นะผมก็อยากจะบอกว่าประวัติคุณธีรยุทธ์เนี่ยมันโชกโชนนะครับมันมีความเกี่ยวพันอย่างยิ่งกับทางการเมืองซึ่งถ้าคดีที่คุณธีรยุทธ์ฟ้องผมมาเนี่ยผมจะเอาหัวหน้าพรรคคุณประวิตรเอาคุณไพบูลย์มาขึ้นศาลให้หมดเลยคุณไพบูลย์นิติตะวันเตรียมตัวนะครับเพราะว่าคำร้องที่คุณธีรยุทธ์ไปร้องเนี่ยและที่เขามาหาว่าผมไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ยมันเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับตัวพรรคพลังประชารัฐคดีนี้มันจบเร็วมันก็อาจจะศาลอาจจะบอกแล้วแต่ศาลจะบอกว่ายังไงถ้ามันจบเร็วก็จบเร็วแต่ถ้าอยากจะไปต่อนะครับผมอยากจะใช้โอกาสนี้แหละเชิญคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเชิญคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับเชิญแก๊งที่ไปนัดวันที่10เดือน10กับ คุณธีรยุทธ์เนี่ยขึ้นศาลให้หมดเลยเพราะผมจะพิสูจน์ไงว่าเรื่องที่ผมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นเรื่องทางการเมืองที่สำคัญมากคุณธีรยุทธ์ไม่ใช่ประชาชนคนธรรมดาที่ทำอยู่คนเดียวคุณไม่งั้นคุณไพบูลย์จะออกมาสัมภาษณ์ได้ยังไงแล้ววันที่10เดือน10จะเห็นจุด ข่าวใหญ่ก็คุณเตรียมกันมาแล้วอ่ะคุณทำกันมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมมีนะเทคนิคในทางกฎหมายเยอะเลยที่ เอาความจริงออกมากางให้ศาลเห็นงั้นถ้าคุณธีรยุทธ์ฟังอยู่นะครับคุณคิดขึ้นมาได้แล้วคุณรีบไปปรึกษา กับคนที่อยู่เบื้องหลังคุณเนี่ยบอกว่าคุณคิดดีๆนะครับว่าคุณจะมาขึ้นศาลกับผมเพราะคดีนี้จะไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทธรรมดานะครับผมกำลังจะปกป้องสิทธิในฐานะประชาชนที่สามารถวิจารณ์คุณวิจารณ์พรรคของคุณได้ และคุณอย่าคิดว่าคุณจะหลบซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากที่คุณสวมไว้คุณไม่ได้เป็นประชาชนคนธรรมดาคุณวันนี้คุณโดนศาลรัฐธรรมนูญอบรมไปแล้วในไกลๆว่าคุณยื่นมามันไม่ผลไม่ใช่แค่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ อัยการสูงสุดก็ไม่เห็นประเด็น ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่แค่ศาลไม่กี่คนศาลเกือบทุกคนเลยและมีแค่2ท่านเท่านั้นเองที่เห็นประเด็นเกี่ยวเรื่อง MOU นะแล้ว MOU เนี่ยผมเข้าใจนะว่ามันเป็นประเด็นที่ศาลท่านอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องการเมืองอะประเด็นอื่นมันการเมืองทั้งนั้นเหตุผลที่คุณธีรยุทธ์บอกว่าจะต้องอะไรนะไปปรับพรรคพลังประชารัฐออกเนี่ย เอามาเลยครับคุณไพบูลย์คุณเตรียมไว้นะคุณเตรียมมาเจอผมถามตอบมากไม่ได้เดี๋ยวหาว่าผมมาเปิดไพ่หมดเวลาเราสู้คดีกันเนี่ยเราไม่บอกกันล่วงหน้าหรอกผมจะบอกว่าผมค่อนข้างจะขอบคุณคุณธีรยุทธ์ที่เอาคดีนี้ฟ้องปกติเนี่ยผมไม่สามารถไปเรียกให้ศาลสั่งให้คุณไพบูลย์หรือ ให้คุณประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับมาเปิดเผยข้อมูลในศาลได้หรอกคุณโกหกในศาลนี่คุณเข้าคุกนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมไว้เลยนะคุณธีรยุทธ์คุณกำลังจะชักศึกเข้าบ้านคุณกำลังจะทำให้พรรคการเมืองซึ่งกำลังระส่ำระสายยิ่งปั่นป่วนกันเข้าไปใหญ่นะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอาล่ะผมใช้สิทธิ์โดยสุจริตครับผมติติงคุณได้เดี๋ยวผมจะไลน์ไปหาคุณธีรยุทธ์เลยนะประกาศกลางรายการเลยนะเพราะตอนนี้คุณธีรยุทธ์เขาเป็นฝ่ายฟ้องผมใช่ผมก็เลยรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรเดี๋ยวทักทายไปเลยความจริงผมกับคุณธีรยุทธ์เนี่ยความจริงเราไม่ควรจะมีอะไรมาทะเลาะกันเลยนะแต่สิ่งที่คุณธีรยุทธ์กำลังทำเนี่ยมันดันไปกระทบต่อผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้า <laughs> ผมไม่รู้ว่าท่านไหนอายุสักเท่าไหร่ถ้าท่านอายุ20ท่านอาจจะเพิ่งมารู้จักผมตอนนี้แต่ตอนผมอายุ20ต้นๆเนี่ยผมก็สร้างแต่ตอนนั้นนะครับสมัยที่มีม็อบมีอะไรเนี่ยผมก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกคน แล้ววิพากษ์วิจารณ์จนเขาส่งรถทหารฮัมวี่มาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยผมก็ไม่กลัวถ้าคุณธีรยุทธ์อยากจะ มาพิสูจน์ความจริงก็เชิญมาเลยครับเพราะผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าสิ่งที่เราวิพากษ์วิจารณ์กันในทางประชาธิปไตยเนี่ย คุณกำลังจะไปทำให้เกิดการยุบรัฐบาลให้ประชาชนที่เขากำลังจะรอนโยบายทำให้ประเทศชาติกำลังเดินต่อไปชะงักลงเนี่ยผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งผมก็ต้องมีสิทธิวิจารณ์คุณได้แต่ผมไม่เคยจะไปฟ้องคุณธีรยุทธ์นะว่าคุณธีรยุทธ์ทำผิดอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มีทำไปเลยเพราะผมเคารพไงผมเคารพในสิทธิ์ของคุณธีรยุทธ์ที่จะไปร้องต่อศาลแต่ผมก็เองก็มีสิทธิ์จะวิจารณ์ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเหมือนเป็นนักร้องมิจฉาชีพก็คือคุณไปร้องเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะมันไม่ได้ไปบอกว่าคุณธีรยุทธ์เนี่ยเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงเงินใคร และคำว่ามิจฉาชีพเนี่ยคนส่วนใหญ่ไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องหลอกลวงเงินมิจฉาชีพเนี่ยถ้าเป็นศัพท์โบราณเนี่ยหาอาชีวะประกอบอาชีพในทางที่ไม่ถูกต้องคุณธีรยุทธ์เนี่ยเป็นนักร้องเหรอคำว่านักร้องมิจฉาชีพเนี่ยคำนักร้องเนี่ยมันคือศัพท์เปรียบเปรยที่สื่อยกขึ้นมาผมก็เลยเปรียบเปรยไปเลยว่ามันเป็นเรื่องการไปร้องเรียนในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง และศาลรัฐธรรมนูญท่านก็บอกแล้วว่ามันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นในเมื่อสิ่งที่ผมพูดก็ตรงกับที่ศาลคิดประชาชนหลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ได้มันก็เป็นเรื่องที่กฎหมายเนี่ยไม่ควรจะมาปิดปากผมสมมติคุณธีรยุทธ์ฟ้องคดีหมิ่นประมาทแล้วบอกว่าเฮ้ยผมต้องไปเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพราะผมมาวิจารณ์เอาแล้วอย่างนี้ชาวบ้านจะวิจารณ์นักการเมืองได้ไหมชาวบ้านจะบอกได้ไหมไอ้พวกนี้แม่งโกงกันทั้งโคตรเลยคือ หลักการของเราเนี่ยคือถ้าเราไปพูดกันในเรื่องส่วนตัว หรือผมไปบอกว่าคุณธีรยุทธ์เนี่ยคุณทำธุรกิจผิดกฎหมายอันนั้นน่ะผมไปหมิ่นประมาทเขาแล้วแต่นั่นมันคือเรื่องส่วนตัวถูกไหมแต่นี่ผมกำลังวิจารณ์ในเรื่องสาธารณะเรื่องที่กระทบมาถึงผมกระทบมาถึงคุณเก่งกระทบถึงผู้ชมทุกคนถ้าผมไม่พูดคุณธีรยุทธ์ก็จะได้ใจแต่วันนี้คุณธีรยุทธ์เขารู้แล้วว่าชาวบ้านเนี่ยเวลาผมมาวิจารณ์เนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมวิจารณ์หลายคนนะครับเป็นแสนเป็นล้านคนนะที่รู้สึกว่าเฮ้ยนักร้องแบบนี้ไปร้องได้ยังไงมันไม่ถูกต้องแล้ววันนี้ศาลก็ตบหน้าคุณธีรยุทธ์ฉาดใหญ่แล้วว่ามันไม่มีมูลเนี่ย คุณธีรยุทธ์น่าจะลองทำแบบนี้นะคุณธีรยุทธ์อยากจะไปร้องอะไรร้องไปเลยครับต้องมีสปิริตคุณกล้าร้องคุณก็ต้องกล้ารับ คุณร้องให้เขาไปยุบพรรคชาวบ้านเขาผมก็อยากจะวิจารณ์คุณได้ก็แฟร์ๆกันนะถูก คุณไปบอกว่าพรรคถูกครอบงำความจริงคุณธีรยุทธ์เนี่ยเข้าข่ายเหมือนจะไปหมิ่นประมาทโรงพยาบาลตำรวจหมิ่นประมาทกระทรวงยุติธรรมนะว่าถูกทักษิณครอบงำอย่างนั้นอย่างนี้คุณพูดไปเลยครับเพราะคุณเป็นประชาชนและคุณกำลังวิจารณ์สิ่งที่เป็นประเด็นสาธารณะแต่ผมเป็นประชาชนและผมกำลังวิจารณ์การกระทำของคุณซึ่งมันยิ่งกว่าประชาชนอีกคุณกำลังไปร้องศาลให้มายุบพรรคให้มายุบรัฐบาลผมกำลังจะบอกว่าเรื่องนี้มันควรจะเป็นความ เป็นโอกาสที่สังคมไทยจะขัดเกลาซึ่งกันและกันไม่ควรจะมีการมาฟ้องร้องกันผมไม่เห็นด้วยกับใครที่จะไปใช้สถาบันการเมืองไปฟ้องคุณธีรยุทธ์เหมือนกับที่ผมไม่เห็นกับคุณธีรยุทธ์ที่จะเอาเรื่องนี้มาฟ้องผมผมอยากให้มันเป็นการโต้เถียงขัดเกลาและเรียนรู้ไปด้วยกันเราไม่ควรจะไปปิดกั้นสิทธิประชาชนคนตัวเล็กๆแต่ผมไม่เห็นด้วยที่ตัวพรรคการเมืองจะไปออกโรงเรื่องนี้เองนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแต่ถ้าสมมติว่ามีท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านบอกฉันเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยฉันเสียค่าบำรุงสมาชิกฉันหักภาษีไปบำรุงพรรคเพื่อไทยฉันรอนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตฉันต้องการให้คุณอุ๊งอิ๊งทำนโยบายดีๆออกมาฉันเสียหายคุณอยากจะไปฟ้องก็ฟ้องศาลจะรับหรือเปล่านั่นผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับศาลอาจจะมองเหมือนที่ผมมองในคดีที่คุณธีรยุทธ์มาฟ้องผมได้ว่าอันนี้คือการใช้สิทธิ์ใช้การเหมือนกับเป็นการแสดงออกไม่เห็นด้วยผมไม่เห็นด้วยคุณธีรยุทธ์ผมก็วิจารณ์เขาแต่คุณธีรยุทธ์ไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยแทนที่คุณธีรยุทธ์จะวิจารณ์เนี่ยคุณธีรยุทธ์ดันไปร้องต่อศาลและให้มาพยายามจะดึงศาลมายุบพรรคซึ่งอันเนี้ยผมว่าคุณธีรยุทธ์ไปไกลเกินไปถ้าคุณธีรยุทธ์อยากจะทำก็วิจารณ์กันครับหรือมาออกรายการกับผมก็ได้คุณธีรยุทธ์ซัดผมได้เต็มที่แฟร์ถูกไหมแต่อย่าไปพูดเองอยู่คนเดียวนะครับและอย่าพยายามไปดึงศาลเนี่ยต้องมาปวดหัวกับเรื่องการเมืองความจริงข้อพิพาทที่คุณธีรยุทธ์จะมีกับผมเนี่ยมันเป็นการโต้แย้งกันในเชิงการเมืองมันไม่ใช่ข้อโต้แย้งว่าคุณธีรยุทธ์เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าไม่มีข้อเท็จจริงใดเลยที่จะไปสนับสนุนว่าคุณธีรยุทธ์ไปเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงเงินใครและผมก็ไม่เคยพูดเรื่องนั้นด้วยผมพูดว่าคุณธีรยุทธ์เป็นนักร้องมิจฉาชีพในความหมายเปรียบเปรยว่าสิ่งที่คุณไปร้องต่อศาลเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันผิดหลักการมันไม่ชอบด้วยเหตุผลนะครับเอาล่ะเรื่องนั้นจะเป็นยังไงผมน้อมเคารพศาลศาลจะบอกผมผิดผมก็จะบอกผมก็น้อมรับคำพิพากษาแต่ผมจะสู้ถึงศาลฎีกาไปเลยนะแล้วก็ลูกหลานจะได้แปะคำพิพากษาศาลฎีกาไปเลยเพราะผมอยากจะบอกว่าบ้านเมืองนี้ถ้าคุณบอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เป็นเรื่องที่ผิดหนังสือพิมพ์ต้องโดนเข้าคุกกันหมดเลยครับนะแล้วผมไปออกรายการเนี่ยถ้าตีความกฎหมายแบบกว้างๆนะผมก็เหมือนกับอยู่ในบทบาทสื่อมวลชนเหมือนกันนะผมไปให้สัมภาษณ์เนี่ยอย่างเรานั่งคุยอย่างเงี้ย พิธีกรเป็นสื่อมวลชน แต่ผมมาออกรายการผมก็ทำหน้าที่ในฐานะที่มาร่วมรายการของสื่อมวลชน แล้วอย่างนี้ต่อไปนี้นี่คือผมไม่ได้ไปพูดเรื่องส่วนตัวคุณธีรยุทธ์นี่ผมพูดเรื่องที่มันกระทบต่อพวกเราทุกคนเอาละผมว่าสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ เราต้องเข้าใจว่ากระบวนการทางประชาธิปไตยเนี่ย มันไม่ได้มีการตรวจสอบเฉพาะในสภา มันไม่ได้มีแค่นิติบัญญัติบริหารตุลาการ มันมีพวกเราด้วย มันมีประชาชนอย่างพวกเราด้วย สื่อการแสดงความเห็นผ่านการใช้สิทธิเสรีภาพ การที่ผมวิจารณ์คุณธีรยุทธ์เนี่ยคือผมกำลังจะ ถ่วงดุลอำนาจเนี่ยมิฉะนั้นเนี่ยคุณธีรยุทธ์อยากจะทำอะไรก็ไปเลยศาลแล้วก็ตัดสินไปเลย แต่ผมกำลังวิจารณ์เฮ้ยคุณธีรยุทธ์ที่คุณไปร้องศาลเนี่ยไม่ถูกต้อง นี่คืออำนาจสำคัญในทางประชาธิปไตยของประชาชนนะครับ